สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงตามราศีกับ Diamond Magic Tarot นะคะ ขอแจ้งให้ทราบว่าการดูดวงนี้ ไม่เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมตามลัคนาราศีค่ะ ซึ่งถ้าชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับ Diamond Magic Tarot ด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูลัคนาราศีมังกรกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรเนาะ ของเดือนพฤษภาคมนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คุณมีโอกาสได้รับ ข่าวสารที่ดีนะ คือเหมือนเป็นในเรื่องของ การงานนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือคนที่เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ก็อาจจะได้บรรจุเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือบางคนที่ค้าขายอยู่ก็มีโอกาสที่จะ ทำมาค้าขึ้นนะเหมือนช่วงนี้คือดวงของคุณในเรื่องการงาน การค้าขายของคุณเนี่ยคือถือว่าดีมากนะคะ มีโอกาสได้รับเงินนะ ได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้รับเงินที่เพิ่มขึ้น อาจจะเหมือนกับคนที่ทำงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เพิ่มโบนัส แต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่วงนี้เนาะ อาจจะเป็นในช่วงของรอคอยในเรื่องของโบนัส แต่ถามว่าได้ไหมประสบความสำเร็จค่ะในเรื่องของการเงินการงานนะคะ เหมือนคุณเป็นราชินีเลยแหละช่วงนี้ทุกคนคือโอเคกับคุณมาก แล้วก็ คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการงานมากนะคะ คือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูง เป็นช่วงของการพิจารณาการงานของคุณอยู่ค่ะ ซึ่งขอให้คุณตั้งใจทำงานนะคะ ถามว่าคนที่ทำงานอยู่อยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้ไหม ตอนนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ คือคุณอาจจะเหนื่อยกับงานแหละ มีโอกาสที่จะเหนื่อยกับงานที่ทำอยู่ รู้สึกอยากละทิ้งละ รู้สึกว่าอยากจะไปทำงานใหม่หรืออยากจะขอเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ ยังเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ ยังทำงานอยู่ที่เดิมเนาะ แต่การงานการเงินมันดีอ่ะ ก็สู้ๆนะคะ ยังทำได้ต่อค่ะ ขอให้คุณตั้งใจทำแล้วก็ ผ่านอุปสรรคทั้งหลายไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินคุณมี การเงินที่ดีนะ คือเหมือนกับว่าครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณทุกคน คือในครอบครัวก็ช่วยกันทำมาหากิน คือทำให้มีงานมีเงินเข้ามาครอบครัวอบอุ่นอะโอเคมากเลย ในส่วนของการเงินก็มีโอกาสได้รับ ในส่วนของเงินที่ได้จากงานนะคะ ถามว่าได้รับโชคลาภไหม โชคลาภช่วงนี้มีโอกาสค่ะ แต่ว่าขอแจ้งเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเด่นในเรื่องของ การงานมากกว่า เหมือนเงินจะได้จากงานนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักของคุณไปได้ดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ช่วงนี้รู้สึกว่าครอบครัวจะพากันพักผ่อนหย่อนใจซะมาก รู้สึกว่าจะมีความสุขในเรื่องของ การงานการเงินแล้วคราวนี้ส่งผลต่อความรักด้วย ทำให้รู้สึกว่าอยากออกไปเที่ยวไปอะไรมีกิจกรรมร่วมกันที่เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การเรียนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเรียนสาขาใหม่ๆ หรือว่ามีการรู้สึก อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของ การงานใหม่ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสในเรื่องของการงานการเงินมี มีคนมาแบบสนใจเนาะในแบบติดต่อทาบทามให้คุณไปทำงานหรือไปเรียนสาขาใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ราศีมังกรนะคะก็จะ ก้าวหน้าในด้านการงานแน่นอนค่ะเดือนนี้ รับรองว่าคุณมีโอกาสที่จะโดนพิจารณาให้เป็น อ่าให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินความรักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ชาวราศีมังกรจากที่ดูจากไพ่แล้วโอเคมาก แต่ยังไงก็สู้ๆเนาะบางคนอาจจะเบื่อหน่อย แต่ก็อย่าท้อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ